อืออืออือนี่หลาน หลานลืมคุณปู่แล้วเหรอ ตั้งแต่ที่ได้ปู่มาน่ะ ไม่เห็นหลานใช้เลยอ่ะ เห็นใช้ตัวอื่นกันน่ะ อย่างบัสซี่ โคคู่ หรือไม่ก็ไฟอ่ะ แต่ทำไมหลานเนี่ยไม่ใช้คุณปู่เลยอ่ะ ปู่รู้สึกเศร้า ปู่รู้สึกน้อยใจ อุ้ยขอโทษครับคุณปู่ เดี๋ยวผมเนี่ยจะมาเล่นวันนี้เลยนะ คุณปู่อย่าทำร้ายผมนะครับ ขอร้องล่ะ โอเคก็ได้ก็ได้ อย่าให้คุณปู่ผิดหวังนะ ครับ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  โอเคทุกคนมาแล้วนะครับ ต้องขอกราบสวัสดีด้วย วันนี้เราก็มาอยู่กับคุณปู่ Eggson นะครับ หรือฉายาว่าคุณปู่ไข่พะโล้นั่นเอง ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็เป็นตัวตึงตัวหนึ่งนะครับผมแล้วก็คุณปู่ของเราเนี่ยก็ได้ขอมานะ ให้ผมเล่นตัวนี้นะ ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยจะสามารถไปได้ถึงกี่ชั้นกันแน่ พอดีแบบว่ากลัวคุณปู่เนี่ยจะเอาไม้เท้าฟาดหัวใส่นะครับ ก็เลยแบบว่าต้องทำคลิปเลยนะ โอเค เดี๋ยวเราเนี่ยก็จะมาเล่นก่อนเลยดีกว่านะ ก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราเนี่ยจะมาอธิบายคุณสมบัติกันเลยว่า เจ้าตัวนี้เนี่ยมันมีคุณสมบัติอะไรกันบ้างนะครับผมเดี๋ยวไปที่ตัวตัวกันเลย ตัวนี้เลย ตัวนี้เลยนะครับตัว Eggson A G G S O N นะครับ Eggson ตัวนี้มีเลือด สาม หัวใจ skill check สาม ดาว movement speed stamina stealth แล้วก็ปั่นเร็วนะครับ อยู่ที่ สาม ดาวหมดเลยนะครับผมเป็นตัวแบบว่า standard นะครับ เพราะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละครผู้เล่นใหม่นะ ก็เลยแบบว่าไอ้ค่าคุณสมบัตินะครับผมไอ้อย่างพวกเนี้ยก็มีอยู่ด้วยกันประมาณ สาม ดาวเลย เหมือนป๊อปปี้บ็อกเทนแล้วก็ลูดี้นะครับผมอ่าตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะมีความสามารถนะครับเป็น passive นะมีชื่อว่า Fixer Upper นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะมีความสามารถก็คือเมื่อตัวตัวตัวนี้นะครับสัมผัสเครื่องนะ เขาจะใช้ไม้เท้านะครับผมในการตีเครื่องปั่นทำให้เครื่องปั่นเนี่ยเร่งความคืบหน้านะครับเพิ่มมา สิบเปอร์เซ็นต์กันเลยนะครับผมซึ่งความสามารถนี้เนี่ยสามารถใช้ได้แค่ หนึ่ง ครั้งต่อ หนึ่ง เครื่องนะครับโดยที่ความสามารถนี้เนี่ยก็จะมีความสามารถคล้ายๆ คือกับประแจเลยนะครับแต่ว่าประแจเนี่ยสามารถใช้ได้แค่ หนึ่ง ครั้งต่อ หนึ่ง ชั้นเองนะครับผมก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับสำหรับความสามารถของคุณปู่ไข่พะโล้ของเรา และก็วิธีการหาของคุณปู่แกเนี่ยก็บอกเลยว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างจะหาง่ายที่สุดแล้วนะ เพราะว่าเขาเนี่ยใช้แค่ สามร้อย ตะกร้าในการซื้อนะครับผมบอกเลยว่าฟาร์มแป๊บเดียวก็ได้แล้ว และก็ ticket ที่ผมใช้ในครั้งนี้เนี่ยก็เป็น ticket สำหรับแบบว่าสายปั่นผู้เล่นใหม่โดยเฉพาะเลยนะครับผมก็คือนี่เลยประแจแล้วก็แว่นขยายนะครับอ่าเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะไปเล่นกันเลยดีกว่านะครับผมไปเป็นสายปั่นและตอนนี้แบบว่าคุณปู่แกเนี่ยจะเมยและเพราะว่าแกเยอะๆเอาล่ะเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะไปหาติ๊กกันเลยแล้วก็ฝาก fan art แป๊บไปกัน กลับมาสู่ในช่วง fan art กันแล้วนะครับสำหรับช่วงเปิดเทอมในครั้งนี้เนี่ยว่าจะมีอะไรให้ผมได้ดูกันนะครับ เดี๋ยวเราแปะไปเลยดีกว่านะ เอาล่ะ นี่เลย โอ้โห นี่เลยนะครับต้องขอขอบคุณด้วยสำหรับ เอฟ ซี ที่ส่งมาสำหรับวันนี้เนี่ย ก็จะมีราวๆประมาณแค่ไม่กี่รูปเองนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราเนี่ยก็จะไปเล่นคุณปู่กันเลยดีกว่านะ ไปกันเถอะ มากันแล้วนะครับในวันนี้เราก็อยู่กับเจ้าตัว Eggson นะหรือฉายาสั้นๆว่าคุณปู่ไข่พะโล้ของเราเดี๋ยวมาดูซิว่าเขาผู้นี้เนี่ยจะไปได้ไกลสักกี่ชั้นนะครับและเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยจะมี เอฟ ซี มาเพียบเลยบังเอิญมาเดี๋ยวผมเนี่ยขอเคลียร์ก่อนละกันนี่เลยความสามารถของแกนะครับบอกเลยว่าเมื่อแกเคาะเครื่องปั่นเนี่ยความคืบหน้าเครื่องปั่นนะครับผมก็จะเพิ่มมา สิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยเมื่อสัมผัสเครื่องนะครับซึ่งความสามารถนี้เนี่ยสามารถใช้ได้แค่หนึ่งเครื่องต่อหนึ่งครั้งนะครับผมเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะแบบว่ามีประโยชน์อย่างมากเลยนะแต่ตามตรงที่ปัจเจนเนี่ยที่สามารถใช้ได้แค่หนึ่งครั้งต่อหนึ่งชั้นนะครับผมเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะตามล่าหาเครื่องปั่นกันเลยพอดีปู่เนี่ยต้องการเครื่องปั่นอย่างมากปู่กำลังแบบว่าหิวน้ำหมึกแล้วก็หิวไข่ด้วยและเหมือนว่าตอนนี้นะครับผมจะเห็นเจ้าตัวทีชานะครับกวาดพื้นอยู่ตรงนี้ซะด้วยเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะรอทีชานะไปที่อื่นสักทีเมื่อไหร่มันจะไปก็ไม่รู้นะครับผมเดี๋ยวผมเนี่ยจะรอเลยดีกว่าให้มันกวาดพื้นที่อื่นอ่ะไปสักทีโอเค เอ้าไม่ทันแล้วและเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยทีชานะครับก็อยู่แถวนี้ซะด้วยโอ้ยให้ปู่แบบว่าไปปั่นหน่อยอ้าวเพื่อนแย่งไปแล้วลูอี้แย่งเฉยโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเนี่ยก็เก็บ research แล้วก็ไปเก็บนี่เลยไอ้พวกไข่นู่นไข่นี่แต่คงไม่ทันแล้วแหละเพราะว่าเวลาหมดก่อน โอเค รีบเดินรีบเดินเหมือนว่าจะมีคนเจ็บไป สองสาม คนกันเลยนะครับโดยเฉพาะไอ้ลูอี้แล้วก็กรุ๊ปด้วยนะอ่ะ dandy ในชั้นที่สองเนี่ยนายก็ขายของเกลือหมดเลยนะซึ่งก็ขายโคลาแล้วก็ลูกอมสีเหลืองเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะไปหาเครื่องปั่นกันเลยดีกว่านะครับผมพอดีฉันเนี่ยต้องการเครื่องปั่นแล้วเอาละครับตอนนี้เนี่ยคุณปู่ก็ลากไม้เท้านะแล้วก็มีคนตัวเป็นหนึ่งคนใครวะ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันโอเคหาเครื่องปั่นไปแล้วก็เจอโคล่าโอเคสวยขอเอาล่ะมีของดีแล้วของดีไว้กับตัว อ่ะเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยจะมีคนปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะสี่เครื่องรวดตอนนี้คอสโมจะตามตูดผมแล้วระวังด้วยเพื่อนคอสโมเอาเอาจะรอดทันไหมเอาเจ็บไปแล้วโอ้โหเจ็บสองสามคนเลยนะแล้วก็เหมือนว่าในตอนนี้เนี่ยน่าจะมีลูอี้ตัวเป็นหนึ่งคนใช่ไหมเพราะว่าผมเนี่ยไม่เห็นลูอี้ skin ชมพูเลยนะครับก็เหลือแค่ skin สีเขียวแดงนะที่ยังอยู่ต่อเนี่ยคุณปู่ตอนนี้คือแบบว่าคุณปู่ยังไม่ได้แตะเครื่องปั่นเลยในชั้นที่สองหวังว่าในชั้นที่สามเนี่ยอาจจะมีเครื่องปั่นอยู่ใกล้ๆนะครับผมมาขอเช็คกันเลยดีกว่าแถวนี้เนี่ยแถวนี้น่าจะมีเครื่องสักสองเครื่องใช่ไหมโอเคเข้าทางเอาทีชาแย่งโอ้โห เหมือนว่าตอนนี้เนี่ยคุณปู่กำลังตามหาเครื่องปั่นไปทั่วทิศทั่วทางแต่เขาว่าก็ไม่เจอเครื่องปั่นสักทีอ่ะเจอตัวนู้นแล้วนะโอเครีบวิ่งก่อนเลยแล้วก็เหมือนว่าลูอี้จะแย่งไปแล้วนะเอาล่ะเดี๋ยวผมขอซ่อนแอบแป๊บหนึ่งและเหมือนว่าในชั้นนี้เนี่ยเราก็เจอฝาแฝดคุณปู่นะครับผมที่เป็นร่างฮาวิสเต็ดกำลังแบบว่ายืนแต่แถวนี้เหมือนว่าเครื่องสุดท้ายเนี่ยจะอยู่แถวนี้ใช่ไหมอ่าแถวนี้นี่แหละได้ยินเสียงเครื่องชัดเจนแล้วก็มีคอนนี่นะครับปั่นอยู่เดี๋ยวเราเนี่ยรีบหนีกันเลยดีกว่านะเพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้แตะเครื่องปั่นสักนิดเดียวเลยนะครับผมรู้สึกแบบว่าท้อมากมา สำรวยนายจะขายอะไรอ่ะโอเคสายจัมอันนี้เนี่ยฉันขอซื้อเลยเพราะว่าไอ้สายจัมเนี่ยมันเป็นสูตร combo ของฉันที่แบบว่าทำให้เครื่องปั่นเนี่ยปั่นเร็วขึ้นถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะครับเมื่อแบบว่า combo กับไอ้ประแจแล้วก็ความสามารถของคุณปู่แล้วก็ไม่พอสายจัมด้วยอ่ะเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะไปปั่นกันต่อ ตอนนี้เนี่ยฉันต้องปั่นให้ได้และเหมือนว่าเกมก็ไม่เป็นใจอีกแล้วเครื่องปั่นแถวนี้ก็ไม่มีส่วนใหญ่ก็ไปอยู่ด้านขวาหมดเลยเหลือ
Okay.
stamina นิดเดียวโอเคเจอตรงนี้สักทีนะครับสองเครื่องโอเคขอเคาะแล้วก็ใช้เป็นเลยความสามารถแล้วก็ไม่พอปัจเจด้วยนะแล้วก็ใส่จัมโอ้โหใช้เวลาแค่สิบวินาทีเองคือแบบว่าแป๊บเดียวเองนะครับโอเคเคาะไปเคาะมาแล้วก็หมุนวาล์วไปนะด้วยมือข้างเดียวตอนนี้ก็มีเชลลี่ด้วยนะครับผมรอให้เชลลี่เนี่ยไป buff ของผมนะแล้วก็เหมือนว่าตอนนี้เนี่ยจะมี เอฟ ซี นะครับผมขอเครื่องปั่นแต่ผมก็จะให้ไหมไม่รู้ นั่นไม่ทันแล้ว เอาล่ะคอสโมในเวลาที่เธอเนี่ยจะต้องวิ่งแล้วนะเพราะว่าเธอเหลือแค่หนึ่งหัวใจแล้วคือแบบว่าทำทีท่าไหนไม่รู้คอนนี่ระวังโอ้โห หายตัวไปแล้วเกือบแล้วเธอ โอเคปั่นให้เร็วก่อนที่คุณปู่ข้างหลังผมเนี่ยจะเห็นผม อย่าให้มันเห็นละกันนั่นไงไม่ทัน โอ้ย คุณปู่เห็นผมก่อนตรงนู้นก็มีเครื่องปั่นแล้วก็มีคุณปู่โอ้ my god คุณปู่มาแถวนี้โอเคมาอีกแล้วคุณปู่ตกใจมาเชลลี่ buff ให้ผมแล้วก็ใช้นี่เลยลูกอมสีม่วงอีกอันหนึ่งแล้วก็สีส้มด้วยจะได้ปั่นเร็วโคตรๆแล้วก็เรียบร้อยรีบวิ่งรีบวิ่งรีบวิ่งตอนนี้เหลือห้าคนใช่ไหมอ่ะ
Yes.
หรือสี่คนไม่รู้มาและตัวสุดท้ายคอนนี่ skin vintage ดึงเข้ามาสวยงามครับผม easy โอ้โอเหมือนว่าผมเนี่ยจะได้ยินเสียงหมาใช่ไหมเนี่ยเสียงกระทืบเท้าดังๆขนาดนี้คือแบบว่าเสียวมากเลยทุกคนแบบว่าอ้าวหมาเห็นผมแล้วโอ้ยต้องรีบวิ่งมันตามล่าผมไม่หยุดแน่นอนอ่ะดูทรงแล้วก็ไปล่ากรุ๊ปแล้วแต่เขาว่าตอนนี้เนี่ยผมขอรีบวิ่งก่อนเลยแม่งหมาตามตูดแล้วก็ตัวเย่เรียบร้อยเจ้าตัวทีชาตัวนั้นน่ะโดนหมากัดไปแล้วเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยหมาจะอยู่ใกล้ๆผมนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะขอรีบแอบก่อนเลยมาหมามาแล้วขอแบบว่ากระดึบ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 อย่าให้มันเห็นโอเคถ้าเกิดเห็นนิดเดียวก็ไม่เหลืออ่ะคอสโมฉันเจอยาเก็บไหมอ่ะไม่เก็บใช่ไหมอ่ะฉันขอโอเค เก็บไปแล้วตอนนี้เนี่ย เอาแล้วก็กรุ๊ปนะครับผมก็โดนกัดไปหนึ่งรอบเหมือนว่าจะกัดสองรอบหรือเปล่าเนี่ยเพราะว่าหมาวิ่งเร็วขึ้นแล้วนะครับผมแล้วก็ตัวเย่คาที่แล้ว เอาแล้วก็คอนนี่ทำอะไรของเธอเนี่ยเหมือนว่าเธอนะครับไม่ยอมไปไหนเลยหาเรื่องอยู่ข้างนอกอย่างเดียวแล้วก็ตัวเย่และแค่สามคนสุดท้ายนะครับผมไม่เหลือโอ้ไม่นะตอนนี้เนี่ยผมโดนยัตต้าแล้วก็คอสโมไล่ล่าขอใช้ระบบตดก่อนเลยปูดไปเลยหนึ่งที อ่าจะเห็นไหมไม่รู้เดี๋ยวผมรีบไปเคลียร์แถวนี้ก่อนเลยโอเคเดี๋ยวเราเนี่ยรีบเคลียร์แถวนี้แล้วก็เหลืออีกประมาณโอ้ใครเห็นอ่ะยัดใต้แล้วอย่ามาได้ไหมอ่ะอ่ะกลับสักทีฉันขอเคลียร์เครื่องนี้ก่อนละกันเพราะว่าฉันเป็นคนเดียวที่ยังตึงอยู่แล้วก็มีเลือดเต็มอยู่นะมาเคาะไปเลยคุณปู่ไม้เท้าไร้ฟาดเนี่ยอ้าวใครเห็นอ่ะโอ้โหคอสโมโอเคเหมือนว่าคอสโมนะครับจะเดินแถวนี้มาคุณปู่วิ่งให้ทันตอนนี้เหลือ stamina อยู่ที่เก้าสิบกว่าแล้วนะแล้วก็มีเจ้าตัวยาตาโอ้ my god เอ้ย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 โอ้โหตัวดักตัวดักด้วยนะเฮ้ยเหลืออีกสามสิบนะครับผมรีบวิ่งรีบวิ่งคอสโมอย่าล่อโอ้ยฉันไหว dandy ฉันต้องการยาโอเคสวยได้ยามาแล้วตอนนี้เพื่อนของเราก็เลือดเต็มหมดแล้วยกเว้นแค่คอสโมนะที่เลือดของเธอเนี่ยเหลือนิดเดียวเพราะว่าเธอเจ็บไปหลายรอบเดี๋ยวเราก็เดินหน้ากันต่อเลยอีกประมาณสิบสองชั้นแล้วนะครับทุกคนมาตามความฝันไปถึงชั้นที่ยี่สิบกันเลยตอนนี้เราต้องรีบเคลียร์เลยนะครับห้าเครื่องกันเลยแล้วก็มี Twisted อยู่แค่สองตัวเองนะก็เลยแบบว่าไม่ค่อยน่ากลัวสักเท่าไหร่นะครับผมแต่ไอตัวนี้มันมาทำไมวะโอ้โหโอ้โหหลบไปเลยบล็อกเทนและเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยผมจะเจอยานะแต่ไม่มีใครเก็บนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะขอเก็บกันเลยวิ่งไปเลยเชลลี่รีบวิ่งรีบวิ่งโอเคติด speed ไปเลยเชลลี่ฉันกำลังมาแล้วแล้วใครเห็นน่ะอ๋อบล็อกเทนนี่เองเกือบไปมาฉันขอเคาะแล้วก็นี่เลยเคาะรวดเร็วแล้วก็ได้ buff มาแล้ว โอเคสวยงามขอบคุณเชลลี่มากที่แบบว่า buff ให้นะก็เลยแบบว่าเกมเร็วขึ้นตอนนี้เชลลี่ทำอะไรของเธออ่ะอ๋อคือหิวไข่ สิบชั้นเรียบร้อยนะครับผมในตอนนี้ dandy ก็ขายของเกลือเหมือนเดิมแล้วก็ในชั้นนี้เนี่ยก็จะเป็นด่านอีสเตอร์นะครับซึ่งก็ใกล้จะหมดแล้วอีกประมาณแค่ไม่กี่วันเองนะก็เหลือแค่ประมาณ ห้าหก วันนะครับผมที่อีเวนต์นี้เนี่ยก็จะหมดไปแล้วก็กลับสู่สภาพเดิมไม่มีอีสเตอร์อีเวนต์แล้วก็รู้สึกแบบว่าเศร้าๆหน่อยมาวิ่ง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 ตอนนี้ฉันต้องการหาเครื่องปั่นฉันหิวอ่าแล้วก็ตรงนี้หนึ่งเครื่องพอดีฉันไม่เห็นแต่ก็ช่างมันแล้วกันเพราะว่าเครื่องปั่นขนาดนั้นก็ปั่นไหวโอ้ตรงนี้ด้วยหนึ่งจุดโอเครีบปั่นกันเลยตอนนี้น่าจะมีคนรอคุณปู่แล้วนะในชั้นนี้เนี่ยโอ้โอ้เหมือนว่าคุณปู่จะมาแถวนี้อุ้ยใครเห็นน่ะ โอ้ทีชาตกใจหมดเหลืออีกประมาณสองเครื่องสุดท้ายกันแล้วนะครับผมและเหมือนว่าตรงนี้เนี่ยก็จะมีคุณปู่ใช่ไหม นั่นไงคุณปู่อยู่แถวนี้โอ้โอ้โอ้ไม่นะโอ้ยเจ็บไปเลยตอนนี้คอสโมก็ทำ process ไปประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเดี๋ยวฉันเนี่ยจะรับช่วงต่อเลยนะโอเคสองเครื่องซะด้วยโอ้โหหวานเจี๊ยบไม่มีใครปั่นใช่ไหมเชลลี่ไปปั่นหน่อยฉันแบบว่ายุ่งอยู่ อ้าวเชลลี่ไม่ปั่นเหรอตอนนี้เนี่ยฉันกำลังยุ่งมากเลยนะสงสัยเธอน่าจะไม่ปั่นนะครับเพราะว่าเธอเนี่ยขี้เกียจแล้วก็เลยให้ผมปั่นคนเดียวมาแล้วก็ในสำรวยเนี่ยก็ขายไอ้พวกลูกอมสีม่วงอันเดียวแล้วก็ลูกอมสีฟ้านะครับสองอันนี้แทบไม่น่าซื้อสักอันเลยจนแบบว่าเชลลี่ของเราเนี่ยรู้สึกจะแบบว่าเศร้าแล้วก็อยากจะได้เลือดอย่างมากเลยนะแต่ว่าผมเนี่ยก็มีแบร์สองอันซะด้วย <laughs> คือแบบว่าดองเก่ง อุ้ยใครเห็นอ่ะโอ้ไม่นะมาไม่รู้ตัวเลยนะไอ้กุ้งบ้า เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ยมันเห็นผมเฮ้ยต้องจุกหลายรอบแล้วนะตอนนี้เนี่ย stamina ใกล้จะหมดแล้วนะครับตอนนี้เดี๋ยวผมขอแอบแป๊บนึงจะไหวไหมอ่ะอ่ะแอบสักทีเกือบแล้วตอนนี้เชลลี่นะครับก็ทำการรอเฉยๆเพราะว่าเธอเนี่ยจะรอ cooldown ใช่ไหมเนี่ยเอออ่ะ buff สักทีขอบคุณมาก อ้าว ใครตายอ่ะ เชลลี่เหรอหรือใครอ่ะน่าจะเป็นเชลลี่แน่นอนอ่ะดูทรงแล้วอ่ะนั่นแหละเชลลี่นะครับตัวเยคาที่โอ้โห ไม่นะพวกทำไมพวกตายในชั้นนี้อ่ะอุตส่าห์แบบว่าอยู่กับผมมานานอ่ะถึงชั้นที่สิบสามเลยอ่ะแต่ว่าเขาก็ตุยในชั้นที่สิบสองผมต้องไว้อะไรและสามวินาทีเพื่อเป็นความทรงจำของผม โอเคแล้วก็ในชั้นที่สิบสามเนี่ยก็เป็นห้องมืดซะด้วยสิโอ้โหคอสโมร้องไห้แน่นอนอ่ะดูทรงแล้วก็แถมไม่พอนะครับผมในห้องนี้เนี่ยก็เป็นห้องเล็กซะด้วยเป็นจุดที่ฮาวิสเตนเนี่ยเดินผ่านบ่อยมากแล้วก็จะโดนล่าบ่อยแต่ก็ยังดีนะที่ไม่มีตัว main นะครับในชั้นนี้เนี่ยตอนนี้นะครับคอสโมก็รู้สึกกลัวแล้วเพราะว่าคอสโมเนี่ยเริ่มลนๆแล้วนะครับเพราะว่าไม่เห็นตัวอะไรเลยเดี๋ยวผมเนี่ยจะคอยช่วย support คอสโมนะนี่หลานหลานใจเย็นด้วยเดี๋ยวปู่เนี่ยจะคุ้มครองให้ มาเดี๋ยวหลานเนี่ยตามปู่ไปเลยปู่กำลังแบบว่านำทางอยู่มาว่าหลานนะครับเขาจะแบบว่ากำลังไปหาไอเทมอยู่นะโอเครีบวิ่งรีบวิ่งมาอู้บล็อกเทนบล็อกเทนระวังโอ้ยโอ้ยบล็อกเทนโอ้โห เกือบแล้วคอสโมตรงนี้ใช่ไหมสองเครื่องสุดท้ายอ่ะพอดีผมจำได้อ้าวไม่ใช่เหรอโอเคเจอสักทีนะครับสองเครื่องอยู่ตรงนี้แล้วก็มีล็อเจอร์ปั่นก่อนเลยโอ้ไม่นะเอ้ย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 บล็อกเทนบล็อกเทนอุ้ย อุ้ยเลยแล้วก็มีแคปซูลล็อเจอร์นะครับผมตรงนี้เป็นจุดที่ผมเนี่ยห้ามเก็บเลยนะครับถ้าเกิดเก็บขึ้นมาแล้วก็นั่นแหละครับตัวเย่คอสโมของเราก็ตัวเย่ไปแล้วหนึ่งคน อ้าวไม่พอโดนได้ล่าอีกแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหบล็อกเทนบล็อกเทนหลบไปหลบไปคือฉันรำคาญนายมากเหลือคนสุดท้ายกันแล้วนะครับตอนนี้ก็รู้สึกแบบว่าเงาเงาเลยเพราะว่า เอฟ ซี เนี่ยก็ตุยไปแล้วสองคนอุ้ยทีแกนมาคุณปู่สู้ๆคุณปู่สู้ๆอีกนิดเดียวตอนนี้ฮาวิสเต็กก็อยู่ใกล้ๆโอเคเรียบร้อยหลังจากนี้ผมขอหนีแล้วนะโอเคสวยงามครับผมเหลืออีกประมาณหกชั้นสุดท้ายนะครับเราก็จะได้ไปถึงชั้นที่ยี่สิบสักที ซึ่งผมเนี่ยก็ตั้งตารอคอยมานานแต่ก็ยังดีนะที่ เอฟ ซี ของผมเนี่ยก็แบกไปไกลมาก โอ้โอ โอ้โอ เอาแล้วไงพวกผมเจอวีในชั้นนี้แล้วก็ไม่พอนะครับห้องมืดซะด้วยสิแบบว่า ข้าเจ้าเมดีวะที่นี้เนี่ยนี่ก็เลยโอเคเอ้าใครเห็นอ่ะอ๋อฟินเห็นโอ้โหติด slow ไปด้วยระดับสาม เฮ้ย ไม่นะไม่นะติด slow อีกแล้วอย่านะเดี๋ยวผมขอรีบแอบก่อนเลยโดนล่อโอ้ไม่นะติด slow อีกแล้วแอบก่อนแอบก่อนวีจะเห็นผมไหมเฮ้ยอย่าเห็นโอเค โอ้โห เฮ้ย เสียว เอ้า ไม่ทันแล้ววีเห็นผมเฮ้ยเอ้ยเฮ้ยมันเห็นมันเห็นว่าเดี๋ยวผมรีบหนีเลยอ่ะ โอเค หายสักทีฉันเสียวแล้ว go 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 ไปกันเลยคุณปู่เร่ง speed เลยนะเพราะว่าคุณปู่เนี่ยวิ่งอยู่ที่ประมาณนี่เลยอ้าวโดนตบไปแล้วโดนวีตบไปแล้วนะครับก็ต้องรอ dandy เนี่ยขายยานะแล้วก็ไม่พอนะครับผม dandy เนี่ยก็ให้ยานะครับซึ่งผมเนี่ยก็ได้ฮิวเลือดแล้วนะครับผมไม่สนรองเท้าเพราะว่า stamina คุณปู่เนี่ยก็เยอะมากอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบกันเลยซึ่งบอกเลยว่าวิ่งเร็วกว่าเราเจอเลยนะมาตรงนี้หนึ่งเครื่องเคาะแล้วก็เหมือนว่าผมเนี่ยจะเจอยาด้วยนะครับเพิ่งมีดวงแล้วก็เดี๋ยวผมเนี่ยขอเคลียร์ตรงนี้ให้เสร็จเลยดีกว่าแล้วก็รีบไปเก็บยาเลยเรียบร้อย เก็บยาโอ้ไม่นะลูอี้เฮ้ยเอ้ยลูกโป่งลูกโป่งหลบไหมหลบทันโอเคข้อสุดท้ายคุณปู่ขอเคาะมาเคาะโอเค เคาะไปเคาะมาเดี๋ยวลูอี้ก็จะมาแถวนี้ผมขอแอบเอาแอบไม่ทัน skill check ขึ้นโอเคหลบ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 ตอนนี้ฉันใกล้จะเสร็จแล้วเรียบร้อยไปเร็วมาเร็วนะครับผมก็ยังดีนะที่ไม่ใช่ห้องมืดเนี่ยโอ้โอ เหมือนว่าในชั้นนี้เนี่ยผมจะเจอหมาพิปโป้นะครับกำเนิดในชั้นนี้ซะด้วยซึ่งบอกเลยว่าผมเนี่ยต้องควรหลบหลีกแล้วนะแล้วก็ระมัดระวังด้วยนะครับเพราะว่าหมาเนี่ยมันอยู่แถวนี้อ่ะเดี๋ยวเราเนี่ยต้องรีบเคลียร์ให้เสร็จกันเลยรู้สึกแบบว่าตอนนี้เนี่ยหมาจะค่อนข้างจะมาถี่มากมาประมาณสองรอบแล้วนะครับผมในวันนี้เนี่ยเออคือแบบว่าออกแต่ตัว main หมาไม่ออกตัว main อื่นเลยอย่างบัสซี่เนี่ยแทบไม่ออกเลยนะครับโอเคมาว่าหมานะครับจะมาใกล้ๆแถวนี้อย่าให้มันเห็นผมก็แล้วกันอู้ไม่นะไม่ทันแล้วอุ้ยมันตามตูดผมคือมันจะถึงแล้วอีกนิดเดียวคุณปูใจเย็นอ่ะเจอปุ่มเจอปุ่มมาอ้าวไม่ทันโอ้โห เพราะว่าหมากัดก่อนแต่ก็ไม่เป็นไรได้ยามาแล้วหนึ่งอันมาใช้ไปเลยรู้สึกระแวงแล้วเพราะว่าหมานะครับมันกัดผมไปหนึ่งทีคือแบบว่าเจ็บก้นเลยมา ของดีมาไหมโอเคได้กระเป๋ายามาแล้วขอบคุณมากบอกเลยว่าคุณปู่ happy แล้วก็จะขอกอดหน่อยนะมากอดไปเลย อึบอึบอึบกอดโต๊ะ <laughs> โอเคในชั้นที่สิบแปดชั้นนี้นะครับก็เป็นชั้นมืดด้วยนะแล้วก็มี Twisted Astro ด้วยในชั้นนี้
Okay.
มีตัว main หนึ่งตัวนะครับผมเดี๋ยวผมเนี่ยขอหนีก่อนแล้วกัน อู้ใครเห็นนะโอ้ทีแกนอู้หูสองตัวเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยหมุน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 ก็เลยหมุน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 วนไปสองสามรอบแล้วก็เหมือนว่าตอนนี้เนี่ยผมจะได้ยินเสียงแอสโตนะอยู่ใกล้ๆแถวนี้โอ้โหเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนตำแหน่งเอาแอสโตเห็นผมเฮ้ยเอ้ยแอสโตไม่นะอย่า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 แอสโตตอนนี้ stamina ผมหมดโอ้ไม่นะหมดเกลี้ยงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันใกล้ผมแล้วตอนนี้ไม่นะโอ้โหเสียหัวใจไปหนึ่งดวงจากแอสโตเอ้ามันเห็นผม เฮ้ยไปไม่พ้นแน่นอนนะดูทรงเฮ้ยเพราะว่า stamina หมดแล้ว นั่นไงเสียไปเลยหัวใจแล้วก็เสียยาไปด้วยมันมาไม่หยุดเลยตอนนี้ผมอยากจะได้พวกลูกอมเนี่ยหรือไม่ก็โคลานะครับแต่ว่ามันก็ไม่ทันหู มันกัดโหดแล้วก็มันไม่หยุดนะครับมันกัดผมยาวๆเลยนะสี่รอบติดกัน เหมือนว่าแถวนี้เนี่ยก็จะไม่มีไอ้พวกนี้ด้วยนะครับผมไอ้โคล่าโอ้โหที่แกตกไปแล้วสงสัยผมน่าจะไม่รอดแน่นอนอ่ะ โอ้โห จบเลยนะครับ โดนแอสโดนแอสโตตบเลยก็ไปได้ถึงชั้นที่สิบเจ็ดเองนะซึ่งบอกเลยว่าโคตร sad เลยนะครับผมซึ่งก็ทำสุดตัวแล้วนะสำหรับผมเนี่ยแล้วก็เก็บตะกร้าไปทั้งหมดประมาณสี่ร้อยกว่าเลยนะครับแล้วก็อีกคอไปทั้งหมดห้าร้อยเลยนะครับผมสำหรับตัวของคุณปู่ไข่พะโล้ซึ่งบอกเลยว่าเป็นตัวสายฟาร์มแล้วก็เป็นตัวที่แบบว่าหาง่ายมากเลยนะเหมาะมากกับการฟาร์มน้ำหมึกนะครับผมโอเคก็จะมีประมาณนี้เลยสำหรับคุณปู่ไข่พะโล้หรือ Eggson นะครับผมก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะสำหรับวันนี้นะครับผมขอลาไปก่อนแล้วนะไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับกับ Dandy World นะอ่ะไปแล้วนะครับผมสวัสดีด้วยนะครับบ๊ายบายขอพักก่อน